Yeah. Bring you up. Yeah, come on.
สวัสดีครับคนทำกิน Channel นะครับก็วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะกับคลิปวิดีโอที่จะทำ มาแนะนำวิธีการทำเครื่องดื่มเมนูต่างๆนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาทำเมนู นี่นะฮะผลไม้ตามฤดูกาลนะครับก็คือ มะม่วงนมสดนะครับส่วนผสมที่เราใช้ก็จะมีนมสดเมจิพาสเจอไรส์นมข้นจืดนมข้นหวานคาร์เนชั่นนะครับ มะม่วงนะครับมะม่วงสุกนะวันนี้เราใช้มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะครับ โอเคครับวิธีทำเราไปเริ่มกันเลยนะครับผม เหมือนเมนูนมสดทั่วไปนะครับวันนี้เราจะใช้เป็นเมนูปั่นนะครับก็คือจะใช้สูตร30 30 30นะครับ นมข้นจืด30นะครับ นมข้นหวาน30นะครับเหมือนกัน โอเค แล้วก็นมสดเมจิพาสเจอไรส์วันนี้เราใช้30 ml เหมือนกันนะครับ นะฮะโอเคครับ เรา ใช้เกลือนิดนึงนะฮะผสมเกลือเข้าไปนิดนึงนะครับ ใส่เกลือนิดหน่อย เพราะว่ามันเป็นเมนูผลไม้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ แก้ว18 ออนซ์นะครับ ตักน้ำแข็งปูนแก้วแล้วก็ เทส่วนผสมลงไปนะครับส่วนที่เป็นนมสดก่อน นะครับแล้วก็มะม่วงนี่คือตามใจชอบเลยนะครับครึ่งหรือหนึ่งลูกก็ได้นะครับ เนี่ยเป็นมะม่วงสุกนะครับ แล้วก็ปั่นให้เข้ากันนะครับ ปั่นละเอียดนะมันจะเป็นแบบเหมือน มันละเอียดมากเลยเนาะ เหมือนไอศครีมเลยนะครับ นี่นะครับมะม่วงนมสดนะครับมะม่วงนมสดปั่นนะครับผมในแบบและสไตล์ของคนทำกินนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูมะม่วงนมสดปั่นนะครับ ก็ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับลองไปทำกันดูนะครับผม ถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ด้วยนะครับ แนะนำติชมได้นะฮะที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างวิดีโอนี้นะครับผม หรือว่าเพื่อนๆไปทำแล้วรสชาติเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นๆนะครับแล้วก็อย่าลืมกดที่ปุ่มรูปกระดิ่งข้างปุ่มติดตามนะฮะเพื่ออัปเดตเมนูใหม่ๆจากทาง Channel คนทำกินนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ